โอเว่นยกติอาโก้เป็นควอเตอร์แบ็กหงส์ฟอร์มจ่ายแม่นถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สี่แชมป์เพื่อเป็นตำนานริโอซูฮก Liverpool ชุดนี้ดีสุดเท่าที่เคยเจอมา สดใสยิ่งกว่าหวยล็อกอีกนะ แจ็คโดนยักษ์ฆ่าซะแล้ว ห้าประเด็นเด็ด Liverpool กินนิ่มบียาเรอันนัดเมื่อคืนนี้ คล็อปเตือน Liverpool ห้ามประมาทบียาเรอันแม้จะเก็บชัยไป สองศูนย์ ระบุชัดเกมที่สองยากอย่างแน่นอน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ไมเคิลโอเว่นนักวิเคราะห์ บี ที Sport ประทับใจผลงานของ จิเอโก อัลคันตาร่ากองกลาง Liverpool ในเกมชนะบียาเรอันนัดเมื่อคืนนี้ไป สองต่อศูนย์ นัดแรกมาว่าเพิ่มมิติของเกมได้อย่างชัดเจน บทบาทเพลย์เมเกอร์ผ่านบอลจากแนวลึกของเขาเฉกเช่นควอเตอร์แบ็กในอเมริกันฟุตบอลเลยโดยทางติอาโก้รับตำแหน่ง Man of the Match ด้วยผลงานการจ่ายบอลรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ครั้ง จ่ายเข้าพื้นที่สุดท้ายคู่แข่ง สามสิบสี่ ครั้ง ผ่านบอลยาวสำเร็จ เก้า ครั้ง และทั้งเกมแม่นยำถึง เก้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนสถิติโดดเด่นเหล่านี้ต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะปล่อยของออกมาได้ โดยเขาได้บอกว่าผมไม่คิดว่าจะมีใครกังขาคุณภาพของเขามากมายถึงตอนนี้นะ แต่ข้องใจมาว่าจะลงตัวกับทีมได้อย่างไร เพราะโดยธรรมชาติแล้วผมคิดว่าสไตล์ของหมอนั่นคือกองกลางเบอร์หกแต่การที่คุณเป็นเบอร์หกด้วยเนี่ย เป็นเพลย์เมเกอร์ด้วย ก็เกือบเหมือนควอเตอร์แบ็กในกีฬาอเมริกันฟุตบอลแล้วนะ แต่ทีม Liverpool ไม่ได้มาเล่นแบบนั้น พวกเขามักใช้กองกลางเชิงรับอย่างทางฟามินโญปักหลักเบอร์หก นั่นทำให้ติอาโก้ปรับตัวและก็แสดงความเป็นตัวตนออกมาอย่างไม่เสียระบบช่วงเดือนหลังๆมานี้หมอนั่นบัญชาการเกมแดนกลางอย่างแท้จริง จ่ายบอลสั้น บอลยาว สลับไปมาอย่างแม่นยำ อย่างนัดเมื่อคืนก็แม่นยำกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ สอดคล้องกับปีเตอร์เคราส์ผู้ช่วยวิเคราะห์ที่มองว่าสถิติดังกล่าวนั้นไม่ใช่แค่บอลสั้นไปกับ แต่มีลูกหลายลูกนะฮะ คือการผ่านบอลระยะสั้นไกล สามสิบถึงสี่สิบ หลา แซงความแม่นเท้าช่างทองเลยก็ว่าได้ และก็ปิดท้ายกับทางมาริโอเฟอร์ดินานด์ที่เคยสัมภาษณ์แข้งสเปนิชตอนอยู่ทางบาเยิร์นมิวนิกหรือบาร์เซโลนามาว่าเป็นนักบอลฉลาดและก็มีวิสัยทัศน์ที่ดีนะ ริโอเฟอร์ดินานด์ระบุว่า Liverpool ชุดนี้ถือเป็นหงส์แดงดีสุดในสายตาของตน พร้อมบอกว่าถ้าพวกเขาคว้าแชมป์ได้ครบทั้งสี่รายการในซีซั่นนี้จริง มันก็ทำให้พวกเขาเป็นตำนานไปตลอดกาลเลยนะ โดยทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทางแมนยูกล่าวยกย่อง Liverpool ชุดปัจจุบันว่าเป็นทัพหงส์แดงที่แข็งแกร่งที่สุดที่ตนเคยเจอมา หลังจากพวกเขายังมีโอกาสในการได้แชมป์ครบทั้งสี่รายการของซีซั่นนี้ โดย Liverpool เนี่ยเพิ่งเปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะบียาร์เรอัลไป สองต่อศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาซึ่งช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาพวกเขานี้ทำผลงานโดยรวมได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากทำให้เริ่มมีคนเชื่อมั่นมากขึ้นเรื่อยๆมาว่าทีมของกุนซือเจเก้นคล็อปจะไปสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกจากลีกสูงสุดของอังกฤษที่คว้าแชมป์รายการใหญ่ภายในซีซั่นเดียวครบทั้งสี่ถ้วยได้ในครั้งนี้ ซึ่งทางเฟอร์ดินานด์เองนะฮะก็ได้เผยระหว่างทำหน้าที่กูรูให้กับทาง บี ที Sport สื่อกีฬาชื่อดังของเมืองผู้ดีมาว่านี่เป็น Liverpool ชุดที่ดีที่สุดเท่าที่เคยพบเจอมาเลยพวกเขาไม่ผ่อนเครื่องเลยแม้แต่นิดเดียวในตอนที่ได้ครองบอลและตอนที่ไม่ได้ครองบอลสิ่งที่ทำให้คุณทึ่งก็คือแนวทางที่พวกเขาไล่กดดันคู่แข่งพละกำลังความพยายามความสัมพันธ์ระหว่างกันที่ยอดเยี่ยมสิ่งนั้นคือการได้ครบทั้งสี่แชมป์ในรายการนี้ควรจะต้องเป็นเป้าหมายของพวกเขาพวกเขาจะต้องตั้งเป้าหมายให้ที่ดีกับตัวเองถ้าพร้อมทำอย่างนั้นมันก็จะเท่ากับว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นตำนานไปตลอดกาลพวกเขาจะเหนือกว่าทุกทีมที่เคยเล่นในประเทศนี้เรื่องที่ว่าพวกเขาจะทำได้หรือไม่นั้นมันต้องรอดูกันอีกทีแต่ตอนนี้พวกเขาทำทุกอย่างได้ตามที่ควรจะเป็นแล้ว ขณะที่ไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอก Liverpool ซึ่งทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ บี บี ที Sport เหมือนกันนั้นก็มีมุมกลับก็คล้ายกับทางเฟอร์ดินานด์ที่เป็นทีมในชุดแดงที่ดีสุดเท่าที่ผมเคยตามดูมาคุณลองนึกภาพตามสิว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอนว่ามันก็ดูเป็นไปไม่ได้แต่ตอนนี้คุณนั้นกำลังคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่แนวทางการเล่นและความเชื่อมั่นของพวกเขามันกำลังทำให้คุณคิดว่าอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงไหม เกมระหว่างเก่งเล็กกับเก่งใหญ่จบลงโดยไม่มีเหตุพลิกล็อกนัดเมื่อคืนที่ Liverpool เปิดบ้านคว่ำบียาร์เรอัลได้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในการทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบตัดเชือกนัดแรกในคืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนโดยจากนี้นะผลลัพธ์ที่ปรากฏโอกาสที่ทางหงส์แดงจะกรุยทางเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยเป็นใบที่สามในสั้นนี้จึงแลดูสดใสไม่ใช่น้อยแต่ก่อนจะถึงเกมนัดที่สองเรามีประเด็นของเกมแรกมาฝากกันในครั้งนี้เดี๋ยวกันนี้เริ่มจากหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันขุมนรกแอนฟิลด์ โดยเป็นเหมือนที่เอเตียนกาปูมิดฟิลด์บียาร์เรอัลยอมรับก่อนเกมนั่นแหละครับว่าสังเวียนแข้งแอนฟิลด์คือขุมนรกสำหรับผู้มาเยือนหลังเขาเคยมีประสบการณ์การค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกมาก่อน ซึ่งจากสมัยที่เป็นขุนพลทีมวัตฟอร์ดดาวเตะผิวสีคนนี้ลงเล่นที่นี่สี่นัดและก็แพ้เรียบวุฒโดยมีอาอยู่สองเกมที่แตนอารวาสเสียประตูให้กับทางทีมเจ้าบ้านมากถึงห้าเม็ดและก็อีกเกมก็เป็นหกเม็ดนะซึ่งนอกจากนี้แล้วกาปูและนะฮะอูไนเอเมรี่ยังมีขุนพลอีกเจ็ดรายที่เคยเล่นที่แอนฟิลด์และปรากฏว่าไม่เคยมีใครกำชัยในสนามแห่งนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นฟรองซิสโกเกอร์แลงอดีตกองกลางอาร์เซนอลบิเซนเต้อีเบราอดีตนักเตะเลสเตอร์แซออริเย่อดีตกองหลังสเปอร์โจวานนี่โลเซโรซึ่งถูกยืมมาจากทางไก่ทองและก็ปราอูลอาร์บิโอชสมัยเป็นผู้เล่นของนาโปลี จะมาข้อที่สอง Liverpool รอแค่ประตูแรกเท่านั้น แต่ตลอดครึ่งแรกเครื่องจักรสีแดงยังทำงานได้ดีและมีโอกาสความเป้านะฮะมากถึงสามครั้งแต่จังหวะจะโคนเนี่ยยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นักจึงรอดตัวไปได้แต่ทางที่สุดแล้วหลังจากปลดล็อกได้สำเร็จตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเรดแมชชีนก็มาเช็คบิลเพิ่มได้อีกเม็ดอย่างรวดเร็วและนับจากนั้นพวกเขาก็คุมสถานการณ์ได้แบบอยู่หมัดและก็สบายเท้ามากยิ่งขึ้นนะ โดยแนวทางการเล่นเกมเพรสชิ่งของทาง Liverpool พวกเขาจึงต้องอดทนรอแค่ให้ประตูแรกบังเกิดเท่านั้นและหากเริ่มนับหนึ่งได้เมื่อไหร่ประตูก็จะไหลมาแบบเทน้ำเทท่าจากนั้นเจเกนคอปก็มีแนวรุกที่พร้อมสอยตาข่ายคู่แข่งอยู่วินาทีอยู่แล้ว ต่อมาข้อที่สาม หงแดงงานง่ายกว่าเรือใบเยอะเลยนะ โดยงานนี้หลังชนะบียาร์เรอัลในบ้านได้สองต่อศูนย์ Liverpool ก็อุ่นใจได้ไม่ใช่น้อยก่อนต้องบุกไปเยือนบียาร์เรอัลบ้างในช่วงกลางสัปดาห์หน้าและบอกได้เลยว่าหากจะเทียบกับเกมอีกคู่ในรอบเดียวกันนั้นซึ่งเป็นการยกทีมบู๊กันระหว่างสโมสรจากทางพรีเมียร์ลีกและก็ลาลิก้าโอกาสทะลุเข้าชิงชนะเลิศของหงแดงมีมากกว่าเรือใบสีฟ้าอย่างแน่นอนก็ในเมื่อเรือดำน้ำสีเหลืองคือเต็งบ๊วยที่อ่อนที่สุดในรอบนี้ขณะที่ทางหงแดงคือเต็งแชมป์จึงน่าจะยากถึงยากที่สุดที่ทีมของเอเมรี่นั้นจะพลิกสถานการณ์ในนัดที่สองได้เมื่อเกมโต้กลับเป็นจุดแข็งของพวกเขาแทบจะไม่ได้สร้างปัญหาในทีมเมืองผู้ดีเลยต่างไปจากทาง Real Madrid ที่ออกไปแพ้แมนซิตี้แค่สกอร์เดียวจากผลลัพธ์ สี่ต่อสาม อีกทั้งยังเห็นได้เลยว่าทีมของคาร์โล อันเชลอตติไม่พิสงในแดนหน้าที่สามารถสร้างความเสียหายกับทางเรือใบสีฟ้าได้ไม่มากก็น้อยไม่ว่าจะเป็นคาริมเบเซม่าหรือเวนิซุสจูเนียร์ฉะนั้นแล้วโอกาสชิงถ้วยหูใหญ่กันเองของสองทีมจากอังกฤษจึงน่าจะต้องลุ้นกันหนักอยู่เหมือนกันหลังจากเกมแรกแมนซิตี้พลาดท่าเสียประตูให้กับทางมาดริดมากจนเกินไปทางที่พวกเขาน่าจะปิดเกมได้สำเร็จจากโอกาสสอยตาข่ายที่มีมากกว่าราชันชุดขาว ชาวมาข้อที่สี่อย่าได้ประมาทนิวคาสเซิลเด็ดขาดนะ หลังกำราบบียาร์เรอัลได้ครึ่งทางแล้ว Liverpool จะกลับไปเล่นเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้เพื่อสานต่อโอกาสในการคว้าฉีแชมป์ด้วยการบุกไปเยือนนิวคาสเซิลซึ่งหากเป็นสถานการณ์ก่อนหน้านี้แฟนบอลเดอะคอฟเนี่ยสามารถลูบปากรอได้เลยว่าทีมรักไม่แคล้วเก็บสามแต้มได้อย่างสบายใจแต่ไม่ในชั่วโมงนี้สาริกาดงบินสูงอย่างน่าเหลือเชื่อจะมีโอกาสการันตีอยู่รอดในลีกสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากพวกเขามีผลลัพธ์ที่ดีกับทางเรดแมชชีนและที่สำคัญทีมของเอ็ดดี้ฮาวมีผลงานชนะรวดในลีกสี่นัดที่ผ่านมาจึงไม่แน่มาว่าพวกเขากำลังมั่นใจสุดขีดและมีทีมไหนบ้างที่จะไม่อยากสร้างผลงานหยุดความอหังการของ Liverpool อวดชาวโลกในตอนนี้ซึ่งยิ่งไปกว่านั้นหากสัปดาห์นี้ The Magpie การันตีความปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกได้แบบเต็มร้อยพวกเขาก็จะเป็นทีมแรกในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ทำได้สำเร็จทั้งที่ออกสตาร์ทซีซั่นนี้โดยไม่ชนะใครเลย สิบสี่ นัดแรกนะฮะแต่กลับอยู่รอดได้อย่างน่ามหัศจรรย์โดยไม่ต้องลุ้นจนถึงหยดสุดท้ายหลังได้เม็ดเงินจากเจ้าของใหม่มาเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคม และสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะอัตราต่อรอง เจ็ดต่อหนึ่ง จะถูกลดลงอีกไหม บอกได้เลยว่ายิ่งเล่นยิ่งแรงสำหรับทาง Liverpool อีกทั้งทีมของยอดกุนซือชาวเยอรมันก็แทบจะไม่แสดงให้เห็นแล้วว่าจะมีการแผ่วปลายเลยแม้แต่เล็กน้อย และหลังจากแหย่ขาข้างหนึ่งเข้าชิงชนะเลิศถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้แล้ว เชื่อได้เลยว่าบรรดาร้านรับพนันย่อมหวาดผวากันเต็มที เนื่องจากทางเหมือนทุกอย่างจะเปิดใจให้กับทางพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ในครั้งนี้ ขณะเดียวกันหลังลดราคาจ่ายโอกาสคว้าสี่แชมป์ของ Liverpool ลดลงเหลือ เจ็ดต่อหนึ่ง ก็ต้องรอดูกันว่าจะมีนายบอลเจ้าไหนกล้ายืนราคาตามนี้ต่อไปหรือไม่ หรือว่าจะกดดันราคาลงไปอีกในเมื่อเส้นทางของทีมจากทางเมอร์ซี่ไซด์เหมือนว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบยังไงอย่างนั้น และมันก็เป็นเหมือนที่บริษัทรับพนันเจ้าหนึ่งเคยรับนะฮะ เมื่อไม่นานมานี้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไปต้องเชียร์ให้แมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้เพื่อปิดกั้นความวอดวายที่จะต้องจ่ายเงินให้กับลูกค้ารวมเป็นตัวเลขเจ็ดหลักในกรณีที่ Liverpool ประกาศศักดาได้สำเร็จในทุกรายการในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในช่วงเช้าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ